เติมเติม เติม เติม เติมเติม เติมเบรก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 ไม่บือไม่เติมเติม เติมเบรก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 ไม่บือไม่บือ ว่าใจสั่นไปแล้วเนี่ย <laughs> ตกใจ
เห็นว่าลูกชอบเลยอยากลองให้ดู ก็เลยเอาจอกแบบธรรมดามาดูก่อน ให้ชอบจริงเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ บังเอิญเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่พอดี ประกอบเลยซิ
กองเครื่องก็ว่าอยู่กองอะไร อะไร
เวลาเนี่ยเดี๋ยวทำซะเดี๋ยวโอเคของของก่อนใช่ไหมทีนี้เวลาลุกแรงแรงแรงโคกันแรงไวพอแรงโคกันปั๊บแรงปื๊ดปื๊ดมานี่รอบเครื่องมาเลยไหมความเร็วมาเลยไหม รอบเครื่องมันอ่านอ่านอ่านเลยไหม แต่จะว่าถ้าวันนู้นวันนี้ปั๊บลมมันฟรีไหมลมลมไหมใช่ไหมไปเดียว ใช่ไหม เอาเอ้ยเลยไหม
อีกหนึ่งรอบเลย
ได้เลยครับแล้วบาได้เลยนะเนาะไปไปวอร์มวอร์มวอร์มมาลงแรงพอแรงพอแรงสุดมานี่มันจะอาดเลยใช่ไหม เอาเอาอยู่ไหม
มันเคยอยู่
เอาไม่เคยอยู่เออไม่ผือเอาเอาแบบอยู่ไปก่อนเออเอาค่อยๆว่ากันเอารอกัน
นักเรียนให้หยิบไปเลย หรือว่าจะมาก็ได้
สนุกใช่ไหมตอนลมสนุกไหม ตอนตอนล้มไม่สนุกนะครับเอาเลยหน่อย พอโทษหนังหวาน <laughs> นอนกองนั่นในเครถนั่นป้าบอกเลยเนี่ยบาเลวิว เราต้องเบรกเบรกเลยต้องเลยข้างหลังรถมาไหมเบอร์เดียวโลกบาเลวิวเลยชนกำแพงใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหม
จริงเลยทำแบบนั้นแหละแต่จริงก็รู้เลยเดี๋ยวชวนเล็กสุดท้ายก็ชวน
อืมเลยเราให้ชนทำไรอ่ะเจ็บไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนเปลี่ยนพุ่นคุณขี้เหลาไปเอาคนต่อไป อ้าว เรียบร้อย เพื่อ รุดไปเลยเพื่อ
รอบที่สอง
รอบที่สองหน่วยหน่วย service เรียบร้อยถอดเอาเลยไหม ขึ้นรถขึ้นรถ กี้เลี้ยวมาแล้วขึ้นไม่ไหวล้มเอาใหม่ เถิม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  <laughs> เบรกเบรกเบรกเออเออ เลี้ยวลงมาไหมเลี้ยวเลี้ยวลงมาไหมเลี้ยวลงมาไหม เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมาไหมลงมาไหมลงมาไหม รอบที่สาม ได้ไม่ได้ ไปอัดไปอัดเลยเถิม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  เถิม เถิม เถิมเถิม เถิมเบรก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 ไม่ผือไม่ผือบอกแล้วว่าให้แรงให้แรงจากนี้ลงมาแรงไม่รอต้องแรงจากนี้ขึ้นไปแล้วบอกที่ที่ไม่ห้านกลัวใช่ไหม ใช่ไหมเออเดี๋ยวอย่างเดียวดับดับเครื่องเดียวเดี๋ยวต้องขึ้นไปไหมใช่ไหมขึ้นไปไม่ได้ไหมเอาไม่เลยไหมเดี๋ยวให้มินท่าเรียกทีให้มาแค่เรียกทีเนาะ <laughs> โซ่ไหมเออใจไม่โซ่นี่ใจโซ่ไหม อ่ากลัวอยากกลัวเจ็บไปเลี้ยวทะเลทะเลมีหันเคเดี๋ยวเขาเลี้ยวผือ ว่าใจสั่นไปแล้วเนี่ย <laughs> ตกใจ ไปเถิมเถิมเถิมเออ แล้วแม่ บายดี ดับเกลือก่อนนี่ทำซ่าหัวใจสั่นโอ้โหหัวใจเดี๋ยวหัวใจเต้นสิหัวใจเต้นสองจังหวะแล้วตุ้ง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 ตกใจไหมสยองสยองยังไหม รอบที่สี่ไป ไม่ต้องกลัว เถิมเถิมเถิม เออเออเออ ดูดู ได้ไหมพลาดพลาดไหมพลาดไหมพลาดไหม พลาดไหมระบาดไหม